ในประวัติศาสตร์ของอเมริกา ในช่วงยุคแห่งการเปลี่ยนผ่าน ในช่วงเวลาที่ดินแดนแห่งนั้นไม่ได้มอบเสรีภาพให้กับทุกคน นี่เป็นเรื่องราวของชาวแอฟริกันที่ถูกพรากตัวจากทวีปบ้านเกิดเมืองนอน พวกเขาเหล่านั้นเข้ามาในสถานะของทาสหรือคนใช้ พวกเขาเหล่านั้นถูกกดขี่และเอารัดเอาเปรียบโดยชนชาวผิวขาว ชาวผิวดำมักถูกกดให้ต่ำกว่าชาวผิวขาวมาโดยตลอด แต่ก็ยังถือว่าดี เพราะเมื่อโลกของเราได้พัฒนากันเพิ่มมากขึ้น สหรัฐอเมริกาได้ทำการเคลื่อนไหวทางสังคมครั้งใหญ่ในปี หนึ่งแปดหกห้า ทางด้านของอับราฮัมลินคอล์นประธานาธิบดีของอเมริกาในยุคสมัยนั้น ได้ประกาศร่างกฎหมายฉบับใหม่ว่าด้วยเรื่องของการยกเลิกระบบทาส การค้าทาสต่างๆ ก็เริ่มหมดไป ครอบครัวชาวผิวดำก็ได้รับอิสระในการสร้างครอบครัวใช้ชีวิตได้มากขึ้นเวลาผ่านไปเกือบ เจ็ดสิบ ปี หลังจากการประกาศกฎหมายในปี หนึ่งเก้าสามสี่ ณ เมืองมอนโรในรัฐลุยเซียนา ครอบครัวชาวผิวสีครอบครัวหนึ่งได้เข้ามาตั้งรกราก และให้กำเนิดบุตรชายคนหนึ่งขึ้นมา เด็กคนนั้นมีนามว่า Bill Russell ในบทความนี้เรื่องราวของการเหยียดสีผิวจะถูกถ่ายทอดผ่านผู้ชายคนนี้ หนึ่งในตัวแทนของชาวผิวสีของแอฟริกา ถึงตัวของ Bill Russell นะครับจะเกิดมาหลังจากช่วงการเลิกทาส แต่สิ่งที่มันน่าเสียดายก็คือเพียงกฎหมายฉบับเดียวในตอนนั้นเนี่ยก็ไม่อาจจะลบอัตลักษณ์ของคนผิวขาวที่มองต่ำต่อคนผิวดำได้อย่างทันทีทันใดครับ นับเป็นเวลาหลายสิบปีที่อเมริกายังจมอยู่กับการแบ่งแยกเชื้อชาติ คนผิวดำยังไม่ได้สิทธิ์ในการเป็นพลเมืองเท่าเทียมกับคนผิวขาว หรือถ้าจะให้เราพูดง่ายๆนะครับก็คือคนผิวดำยังต้องใช้ห้องน้ำใช้โรงพยาบาลแยกกับชาวผิวขาว โดยเฉพาะในทางตอนใต้ของอเมริกา ตัวอย่างก็เช่น รัฐเกษตรกรรมอย่างลุยเซียนาที่เป็นบ้านเกิดของ Bill Russell นั่นเองครับ เขาจึงต้องเผชิญกับการแบ่งแยกและเหยียดสีผิวมาตั้งแต่เด็ก ครอบครัวของบิลนั้นต้องเผชิญกับการเหยียดสีผิวเป็นเรื่องปกติเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการด่าทอนะครับ การกลั่นแกล้งจนไปถึงการขู่ฆ่าเลยทีเดียว เรียกได้ว่าชีวิตของ Bill Russell อยู่ในสถานะติดลบมาตั้งแต่ก่อนเขาจะเกิดซะอีกด้วยซ้ำนะครับ แล้วเมื่อ Bill Russell นะครับเติบโตขึ้นมาจนมีอายุ แปด ขวบครับ ก็ได้เกิดเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์อย่างสงครามโลกครั้งที่สองครับ ที่อเมริกาก็เป็นหนึ่งในตัวหลักเช่นกันครับ ทางด้านเศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยก็เกิดการเปลี่ยนแปลงครับ หลายเมืองใหญ่ทั่วอเมริกา เปิดรับแรงงานผลิตอาวุธนะครับ ซึ่งทางครอบครัวของบิลก็เลยได้อพยพย้ายเมืองไปอยู่ที่โอ๊กแลนด์ในรัฐแคลิฟอร์เนียนั่นเอง ทีนี้พ่อของบิลครับก็ได้เข้าไปในทำงานฮะในโรงงานเหล็ก ซึ่งก็ทำรายได้ให้กับครอบครัวให้มีความมั่นคงมากขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องดีของครอบครัวของบิลในรัฐทางตอนบนอย่างแคลิฟอร์เนียเนี่ยนั้นก็มีดีกรีการเหยียดสีผิวน้อยลงอีกด้วยอ่ะนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีชั้นที่หนึ่งคือได้งานมีฐานะที่มั่นคงมากขึ้น และนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังเผชิญปัญหาเรื่องการเหยียดสีผิวน้อยลงอีกด้วยครับในช่วงช่วงนี้เองเลยครับที่ทางครอบครัวของ Bill Russell ก็เหมือนได้พักหายใจครั้งใหญ่อยู่เฮือกหนึ่งครับว่าโอเคไม่ต้องรับแรงกดดันอะไรที่มันมากขนาดนั้นแต่ทว่าครับมันก็พักได้ไม่นานเลย เมื่อเสาหลักครอบครัวอีกคนอย่างแม่ของ Bill Russell ได้เสียชีวิตลงครับ พ่อของเขาจึงต้องหันมาดูแลครอบครัวของตัวเองมากขึ้น ทางบ้านของบิลก็ประสบปัญหาสภาวะยากจนในช่วงชีวิตนี้เองครับ ที่ตัวของ Bill Russell ต้องเริ่มมีบทบาทในครอบครัวของตัวเองมากขึ้น และเมื่อ Bill Russell ได้เข้าเรียนนะครับ เขาได้ทำหน้าที่ของนักเรียนเนี่ยไม่ค่อยดีนักฮะ ซึ่งส่วนหนึ่งก็เพราะว่าการเสียใจที่ต้องเสียแม่ของเขาไปนั่นเอง แล้วก็ยังโดนมีเหยียดสีผงสีผิวเป็นเรื่องปกตินะครับ ในตอนตอนนั้นนะ ทีนี้เมื่อเขาได้เข้าโรงเรียนไปเรื่อยๆครับ สิ่งที่เขาเริ่มสนใจเนี่ยก็มีขึ้นแหละ และสิ่งที่เขาสนใจนั่นก็คือ Basketball ครับ หลายๆคนคงจะคิดว่า โอ้โห ตำนานระดับนี้ นี่คือหัวกะทิแน่ๆ แต่ไม่ใช่ครับ ถ้าเราย้อนกลับไปดูตอนนั้นจริงๆเนี่ย คือการเริ่มเล่นบาสของ Bill Russell เป็นไปไม่ได้ด้วยดีอะไรสักอย่างเลยครับ เพราะถ้าหากไปเทียบกับเพื่อนร่วมทีมชาวผิวขาวเนี่ยนะครับ ที่เติบโตมาด้วยสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์กว่านั้นเนี่ย ทางด้านของ Bill Russell ไม่ได้มีภาษีอะไรที่เหนือกว่าเลยครับ ร่างผอมโย่งของบิลไม่อาจจะสู้กับเพื่อนร่วมทีมได้เลยครับ เขาทั้งเคยหลุดออกจากทีม ไม่ติดแม้แต่ชุดสำรองด้วยซ้ำครับ แต่ถึงแม้ว่าทางมันจะไม่ราบรื่นอย่างที่ใครหลายๆคนคิดนะครับ ก็ยังมีโชคดีครับ ที่โค้ชของเขาอย่างจอร์จพาวเลสนะครับ เห็นแววในตัวของ Bill Russell แล้วบอกว่าให้บิลไปฝึกทักษะพื้นฐานมาเพิ่มเติมครับนะฮะเพราะเมื่อร่างกายตามยีนของชาวสีผิวเนี่ยเติบโตขึ้นมาได้สมบูรณ์ เขาจะได้เป็นผู้เล่นที่โดดเด่นทั้งด้านทักษะอ่ะทักษะพื้นฐานและร่างกายการที่โค้ชชาวผิวขาวอย่างจอร์จพาวเลสนะครับเข้ามาคุยกับเขาเกี่ยวกับเรื่องกีฬาอย่างเป็นมิตรไม่ได้รู้สึกปิดกั้นอะไรเลยเนี่ยโดยยอมรับในยีนสีผิวของเขาเนี่ยมันทำให้ทางด้านของ Bill Russell เริ่มที่จะเปิดใจนะครับแล้วก็เปิดรับชาวผิวขาวมากขึ้นครับและก็ยังชื่นชอบใน Basketball มากขึ้นด้วยซึ่งทางด้านของบิลเนี่ยก็เลยได้หมั่นฝึกพัฒนาฝีมือของตนเองให้เพิ่มมากขึ้นและเลือกเดินในเส้นทาง Basketball ต่อไป หลังจากนั้นนะครับทางด้านของ Bill Russell ก็ได้พัฒนาพัฒนาตัวเองไปมากขึ้นเรื่อยๆครับทางด้านของบิลได้พัฒนาฝีมือโดยเฉพาะในเรื่องเกมการป้องกันครับทั้งการอ่านเกมเอ่ยการฝึกสเต็ปเท้าและจนไปถึงไฮไลท์ที่เราเห็นบ่อยมากๆในทุกวันนี้อย่างเช่นการบล็อกครับในภายหลังเนี่ยครับเขาก็ได้รับทุนจากมหาวิทยาลัยซานฟรานซิสโกและในการแข่งขัน เอ็น ซี เอ เอ เนี่ยครับที่ทำให้เขาได้แสดงศักยภาพทางด้านร่างกายและเกมรับอย่างเต็มที่ครับตัวของ Bill Russell โดดเด่นมากๆครับเขาสามารถกระโดดบล็อกกระโดด rebound ไปมาได้อย่างง่ายดายเลยครับแบบเป็นเหมือนขนมเลยทีเดียวจนในภายหลังครับทางด้านของ Bill Russell เรียนจบไปถูกไหมทาง เอ็น ซี เอ ครับจึงต้องออกกฎแบน Basketball Interference ขึ้นมาเพื่อไม่ให้ผู้เล่นที่กระโดดได้สูงอย่างบิลนั้นดักการกระโดดปัดบอลจากห่วงได้นะครับโอ้โหเดือดมากๆนะครับคือต้องออกกฎมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะนะฮะทางด้านของบิลครับสามารถพาทีมมหาลัยของเขาคว้าแชมป์ได้ถึงสองครั้งด้วยสถิติ ยี่สิบ แต้มและ ยี่สิบ rebound ต่อเกมแต่ยังไม่หมดครับทุกคนแต่ยังไม่หมดสิ่งที่เด็ดกว่านั้นไปอีกนะครับนั่นก็คือบิลนั่นเองแหละครับที่เป็นผู้บุกเบิกการเล่น alley-oop อย่างการกระโดดคว้าลูกบอลกลางอากาศและจับยัดห่วงลงไปจนเรียกเสียงเฮฮือฮาได้เป็นประจำนั่นเองครับ และในตอนท้ายของวัย college ของ Bill Russell เนี่ยครับเขาก็ได้ออกมากล่าวเหมือนกันครับว่าเขาไม่ยอมตกเป็นเหยื่อเหยียดสีผิวอีกต่อไปถึงเขาจะเคยถูกแย่งรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมไปให้กับชาวผู้เล่นผิวขาวเขาก็จะไม่โวยวายให้เหมือนเป็นเหยื่อเขาขอเล่นเพื่อทีมมากกว่าครับทางด้านของ Bill Russell เติบโตขึ้นมากครับทั้งกายแล้วก็จิตใจนะครับแต่เส้นทางของเขาจะเป็นอย่างไรฮะเมื่อต้องไปเล่นบนเวทีใหญ่อย่าง NBA ครับเมื่อไม่ใช่แค่โค้ชและผู้เล่นที่จะจดจ้องไปที่เขานะครับแต่จะรวมถึงชาวเมืองครับจนถึงระดับประเทศเลยทีเดียวฮะที่คอยเฝ้าจับตาดูเขาอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้นะครับนี่ก็คือการประกาศกร้าวครั้งหนึ่งนะครับของ Bill Russell ในเรื่องการเหยียดสีผิวหลังจากที่เขาต้องเผชิญมาตั้งแต่เด็กนะครับเข้ามาในสมัยเรียนนะฮะมัธยมจนถึงเข้ามาในมหาลัยก็ยังถูกแย่งรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยมันฝังเข้าไปในทั้งกายและใจของ Bill Russell เป็นอย่างหนักทีนี้ครับเราจะกำลังจะเดินเข้าไปดูครับชีวิตใน NBA ของ Bill Russell กันครับในปี หนึ่งเก้าห้าหก นะครับทางด้านของ Bill Russell ก็ได้รับการ draft เข้ามาเป็นอันดับที่สองครับโดยเจ้าของสิทธิ์แรกคือทีมเซนต์หลุยส์ฮอคครับหรือว่าแอตแลนตาฮอคในปัจจุบันเนี่ยครับก่อนอีกทีมอย่างยักษ์เขียวครับบอสตันเซลติกจะทำการเทรดสิทธิ์ draft นั้นเข้ามาสู่มือครับท่ามกลางเรื่องราวหนาหูในตอนนั้นมากครับว่าการเทรดในครั้งนั้นเนี่ยเขาว่ากันว่านะครับเซนต์หลุยส์ฮอคเนี่ยนะครับ ไม่อยากได้ตัวผู้เล่นผิวดำเข้าทีม เพราะกระแสการแบ่งแยกผิวสีภายในเมืองนั่นเองครับ ส่วนทางบอสตันเซลติกนั้นเลือกที่จะสวนกระแสสังคมไปเลยครับ เทรดและ draft Bill Russell เข้าทีม ทางด้านของเซลติกครับนั้นเลือกที่จะเชื่อความคิดของทีมงานโค้ชและให้เหตุผลว่าเกมรับของ Bill Russell เนี่ยครับที่จะเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของ NBA ไปตลอดกาล โดยในเกมแรกของบิลนะครับเขาต้องเจอกับทีมเซนต์หลุยส์ฮอคครับอดีตทีมที่เทรดเขามานั่นเองฮะโดยโจทย์แรกของ Bill Russell นะครับนั่นก็คือการที่ต้องไปล็อกดาวน์สตาร์ของฮอคส์นั่นเองนะครับซึ่งเขาก็ทำหน้าที่นี้ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวแหละครับนี่ถือว่าเป็นการเผชิญหน้าระหว่างเซนเตอร์ระดับตำนานต่างผิวสีนะครับซึ่งพวกเขาต้องเป็นคู่แข่งกันในรอบชิงกันอยู่หลายครั้งเช่นกันและถึงแม้ว่า Bill Russell จะประเดิมนัดแรกกับบอสตันได้ดีและทำผลงานดีมาเรื่อยๆนะครับตามประวัติศาสตร์ของชาติอเมริกาครับบอสตันเนี่ยคือเมืองที่ขึ้นชื่อเลยครับว่าไม่ยินดีต้อนรับชาวผิวสีมากที่สุดเมืองหนึ่งครับถึงแม้ว่า Bill Russell จะให้ผลงานดีๆมาฝากชาวเมืองบอสตันอยู่ตลอดเวลาเวลานะครับทางแฟนๆของบอสตันก็ไม่วายครับที่จะแจกของครับนะฮะทั้งถ้อยคำต่างๆไม่ว่าจะเป็นไอ้ลิงขนดกไอ้ดำนะครับหรือว่าภาษาอังกฤษก็อย่างที่เรารู้กันหรือไม่ก็ไล่กลับบ้านเกิดไปซะเลยฮะโอ้โหนี่ถือว่ารุนแรงมากนะครับแต่ถ้าเป็นวันไหนครับใจป้ำหน่อยเพิ่งได้เงินจากภรรยามาเพิ่งแบบว่าเออเราเพิ่งได้เงินเดือนมานะครับก็จะมีบริการฮะบริการส่งอิฐฟรีถึงห้องนอนของ Bill Russell เลยนะครับแต่ว่าถ้าคิดว่าแค่นั้นมันก็ดูเป็นเรื่องใหญ่นะครับแต่จริงๆมันมีใหญ่มากกว่านั้นครับเพราะว่ามันมีแม้กระทั่งการตั้งม็อบขับไล่แถวบ้านของ Bill Russell เลยนะครับโอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะใหญ่จะโตมากๆเลยแหละครับในยุคสมัยนั้นถ้าตัดภาพมามองในมุมมองของตัวเมืองบอสตันแล้วเนี่ยเมืองนี้ถือเป็นเมืองตอนเหนือซึ่งถูกก่อตั้งโดยชาวยุโรปผิวขาวแท้ๆนะครับจนขนาดโลโก้ของเซลติกนะครับก็เป็นชายผิวขาวถือไม้เท้านะฮะบอสตันยังเป็นเมืองที่เจริญไปด้วยความมั่งคั่งและการศึกษาครับพร้อมด้วยคำสอนของศาสนาคริสต์ในครั้งอดีตอีกด้วยแล้วก็ยังเป็นที่มองว่ามันจะเป็นหน้าที่ที่ดีของชาวผิวขาวครับที่ต้องคอยสั่งสอนชาวผิวดำที่ขาดการศึกษาอยู่เสมอรากฐานนี้ครับโอ้โหมันเลยนำพาความยากลำบากเหลือเกินครับมาให้กับ Bill Russell ถึงแม้ว่าตัวเขาจะเล่นดีในสนามแต่นอกสนามเขาไม่ได้ถูกปฏิบัติเหมือนเป็นฮีโร่เลยครับการเหยียดสีผิวในเมืองบอสตันเนี่ยครับฝังรากลงไปลึกถึงระบบฮะไม่ใช่แค่พื้นผิวน้ำเท่านั้นนะครับแล้วถ้าหากว่าเราไปถามชาวบอสตันว่าเฮ้ย เมืองพวกนายเป็นเมืองที่เหยียดผิวหรือเปล่า สิ่งที่เราได้รับคำตอบมาก็คือไม่ครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามครับที่นักกีฬาหรือว่าชาวผิวดำคนไหนทำไม่ถูกใจอะไรสักอย่างทำให้พวกเขาไม่สบายใจเนี่ย พวกเขาก็พร้อมที่จะสวนด้วยถ้อยคำหยาบคายและด่าทอเป็นการเหยียดสีผิวอย่างสม่ำเสมอครับ จน lebron james เนี่ยก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าบอสตันนี่แม่งโคตรเหยียดผิวเลยนะครับ ทีนี้ตัดกลับมาของตัวของ Bill Russell ครับ เขาเองก็ไม่เลือกที่จะเก็บคำนั้นมาคิดมากครับนะฮะแทนที่เขาจะใช้คำนั้นลดคุณค่าของตัวเอง เขาไม่ได้ทำครับ เขาใช้คำด่าพวกนั้นเนี่ยหรือว่าพฤติกรรมพวกนั้นเนี่ย มาเป็นแรงผลักดันครับ เพื่อโชว์ผลงานแล้วเป็นการพิสูจน์ตัวเองว่าเฮ้ย ผมอะสามารถทำได้ขนาดนี้เลยนะเว้ย เขาได้โชว์ผลงานได้ในระดับปีศาจมาตลอด ทั้งการ rebound การเล่นเกมรับ การกระโดด การบล็อกนะครับ หลาย ๆ อย่างครับ Bill Russell ทำให้มันดูเหมือนง่ายมาก ๆ ครับ แล้วก็รับบทเก็บกวาดใต้แป้นให้กับบอสตันเซลติกอย่างสม่ำเสมอ ผลงาน เอ็ม วี พี หลายสมัยและ สิบเอ็ด แชมป์เนี่ย เป็นตัวประกาศอย่างดีครับว่า ตัวของเขาเนี่ย เล่นดีแค่ไหน แล้วเขาเนี่ยพิสูจน์ตัวเองได้จริง ๆ ครับ จนตอนนี้เขากลายเป็นโคตรตำนานของบอสตันเซลติกและในช่วงเวลาขณะที่ Bill Russell นะครับกับเซลติกยังไล่ล่าแชมป์กันอยู่ฮะ ในปี หนึ่งเก้าหกสาม ครับคำพูดของชายคนหนึ่งก็ได้สั่นสะเทือนไปทั่วอเมริกาครับ ผมมีความฝันหนึ่ง ฝันว่าทุกคนในอเมริกาเนี่ยจะไม่ถูกตัดสินด้วยสีผิวอีกต่อไป ขอแผ่นดินนี้จงมอบอิสรภาพแก่ทุกคนสืบไป นี่คือถ้อยคำของมาร์ตินลูเทอร์คิงครับ ที่กล่าวขณะเดินขบวนเพื่อเรียกร้องอิสรภาพ แน่นอนว่า Bill Russell ก็มาร่วมเดินด้วยครับ เป็นนักกีฬาผิวสีคนแรกๆเลยที่ออกมาร่วมขบวนนะครับ และผลมันก็ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าด้วยครับ กฎการแบ่งแยกสีผิวเริ่มที่จะถูกยกเลิกไป และมอบอิสระให้ชาวผิวดำได้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับ ผนวกกับผลงานในสนามนะครับของเขานะครับตัวของ Bill Russell เองนะฮะแล้วก็ถึงด้านของวิลแชมเบอร์เลนออสการ์โรเบอร์สันเอลจินเบเลอร์สามารถสร้างปากสร้างเสียงให้กับชาวผิวดำในสังคมได้มากขึ้นครับ และนอกจากเรื่องในสนามแล้วนะครับทางด้านของ Bill Russell ก็ได้ออกไปบอยคอตประท้วงสิทธิ์ให้คนผิวสีอยู่ตลอด อย่างการต่อต้านการเกณฑ์ยอดนักมวยอย่างมูฮัมหมัดอาลีให้ไปทำสงครามครับ ทางด้านของ Bill Russell ได้ให้สัมภาษณ์ไว้อย่างแน่วแน่นะครับว่า เราไม่ควรยกยอนักกีฬาผิวสี เพราะความสามารถของพวกเขาเท่านั้น Basketball ก็เป็นแค่เปลือกนอก ตัวตนของพวกเขาต่างหากที่สำคัญ นี่คือถ้อยคำของ Bill Russell ครับ ที่พูดออกมาได้อย่างกินใจมากๆนะฮะ แล้วผมคิดว่านี่ไม่ได้ใช้ได้แค่คนผิวดำครับ แต่ว่านี่คือถ้อยคำที่ผมว่าเราต้องใช้ไปทั่วโลกครับ ทั้งคนเอเชีย ทั้งคนแอฟริกา ทั้งคนอเมริกา คนเม็กซิกัน คนแอตแลนติส คนอะไรก็ตามครับนะฮะ เราสามารถใช้ถ้อยคำนี้ได้ครับว่าตัวตนของพวกเขาต่างหากที่สำคัญที่สุดนะครับ ทีนี้เราก็ skip เวลาไปสักนิดหนึ่งครับ เวลาเริ่มผ่านไปครับ หลังจากที่เซลติกได้คว้าแชมป์ สิบเอ็ด สมัย บอสตันเซลติกถือว่าประสบความสำเร็จมากครับ ในการที่เขาไว้วางใจต่อ Bill Russell ครับ แล้วก็สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในวงการอเมริกันเกมส์ครับ ทางด้านของ Bill Russell ก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นโค้ชของบอสตันเซลติก วินาทีนั้นเองครับที่ Bill Russell กลายเป็นโค้ชผิวดำคนแรกของกีฬาอเมริกา ทีมและเมืองต่างๆ ให้การยอมรับชาวผิวสีมากขึ้น เรื่องราวทุกอย่างเนี่ยเหมือนจะสดใสขึ้นถูกไหมครับ แต่กลับกันครับที่เมืองบอสตันครับ ชาวเมืองบอสตันเนี่ยนะครับ ยังไม่ได้รู้สึกว่า โอ้โห นี่มันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นครับ ในโพลสำรวจความพอใจของเมืองนะครับ ยังมีชาวเมืองบอสตันกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเอาง่ายๆก็ครึ่งต่อครึ่งครับ ที่โหวตให้ลดจำนวนของผู้เล่นผิวสีภายในทีมครับ พร้อมทั้งความไม่พอใจส่วนตัวของชาวเมือง เลยมีคดีบุกรุกทำร้ายข้าวของในบ้าน Bill Russell อีกทั้งโรงแรมบางที่ก็ยังไม่ต้อนรับนักกีฬาผิวสีด้วยครับ ถึงแม้ว่าอะไรหลายๆอย่างมันจะดีขึ้นนะครับ แต่อย่างที่บอกครับ ว่าชาวเมืองบอสตันครับ การเหยียดผิวมันถึงรากถึงโคนครับนะฮะ ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง ครับ เขาเลือกจัดงาน retire เบอร์เสื้อแบบเงียบๆ และสิ่งสิ่งนี้มันยิ่งตอกย้ำความช้ำใจของ Bill Russell ได้เป็นอย่างดีครับ ทางเมืองบอสตันในยุคนั้นจึงได้รับฉายาครับว่าตลาดแห่งการเหยียดผิวเลยทีเดียว ทางด้านของ Bill Russell ได้ออกมาสัมภาษณ์ภายหลังนะครับว่า บอสตันนี่เป็นเมืองแห่งการเหยียดผิวที่แท้จริง เขารู้สึกเหมือนไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเมืองบอสตัน เขาแค่เล่นให้กับเซลติกเท่านั้น คำสัมภาษณ์นี้ครับ มันยิ่งตอกย้ำความเจ็บช้ำน้ำใจเหลือเกินครับ ที่ตัวเขาได้สร้างอะไรมากมายให้กับเซลติกจริงๆ แต่เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้เล่นให้กับบอสตันเซลติก เขาเล่นให้กับองค์กรเซลติกเท่านั้นเองครับ ถึงแม้ว่า Bill Russell จะไม่ลบล้างการเหยียดสีผิวได้ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าการเหยียดสีผิวมันเป็นปัญหาที่ลึกอยู่แล้วครับ ระดับบุคคล ไม่ใช่ทุกคนจะคิดเหมือนกันได้ ปัญหานี้เราก็ยังเห็นมาถึงปัจจุบันครับ ไม่ว่าจะเป็นสีผิวอะไรก็ตาม ผมขอย้ำนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นสีผิวอะไรก็ตาม แต่ Bill Russell ครับ สุดท้ายเขาได้กลายเป็นสัญลักษณ์หรือว่าเป็น iconic ครับ ของผู้เล่นผิวดำคนแรกๆของ NBA เลย บิลเป็นคนแรกที่ทำลายกำแพงสีผิวของเมืองบอสตันได้ครับ ผมไม่รู้ว่ากำแพงมีร้อยชั้นหรือพันชั้น แต่ผมมั่นใจว่าไอ้พันชั้นนั้นน่ะ มันถูกทำลายเมื่อ Bill Russell เข้ามา บิลอาจจะทำลายได้แค่ร้อยชั้น ยังเหลืออีกเก้าร้อย แต่ว่านั่นคือ iconic ครับ นั่นคือการเดินทางก้าวแรกที่ยิ่งใหญ่ครับ เขาได้รับการยอมรับจากผู้เล่นมากมาย เป็นที่เชื่อได้ว่าเมื่อผู้เล่นผิวสีของเซลติกมองมาที่บิลนะครับ พวกเขาก็คงมองเห็นเส้นทางสว่างในอาชีพเช่นกันครับ ผ่านตัวอย่างที่ดีทั้งพอลเพียสครับ เควินการ์เน็ต จนมาถึงอนาคตของทีมอย่างเจสันเททัม และพวกเขาได้สร้างความสัมพันธ์หวานปนขมระหว่างบอสตันและชาวผิวสี จนกลายเป็นประวัติศาสตร์ส่วนสำคัญของบอสตันเซลติกมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ เส้นทางอันยากลำบากของชาวผิวสีในอเมริกาได้ถูกถ่ายทอดมาอย่างดีครับ ผ่านตัว Bill Russell ผมไม่ได้บอกว่าเรื่องราวที่ Bill Russell เจอมามันคือเรื่องดีครับ แต่นี่คือพื้นที่ประวัติศาสตร์ให้เราได้เรียนรู้ได้ดีมากๆจริงๆครับ นะฮะว่า Bill Russell ต้องผ่านอะไรมาบ้าง และ ในชีวิตคนคนหนึ่งมันผ่านอะไรมามากมายเหลือเกินนะฮะ ในปี สองพันสิบเอ็ด ครับ Bill Russell ได้รับเหรียญรางวัลแห่งอิสรภาพจากประธานาธิบดีครับ รูปปั้นหน้าสนาม ที ดี Garden ก็เป็นอีกหนึ่งความยิ่งใหญ่ของ Bill Russell เช่นกัน ในงานไว้อาลัยครบรอบ ห้าสิบ ปีการลอบสังหารมาร์ติน ลูเทอร์คิงนะครับ ตัวของ Bill Russell เองก็ได้เป็นตัวแทนกล่าวสุนทรพจน์แทนชาวอเมริกาครับ ในเมื่อเขาได้กลายเป็นผู้บุกเบิกของชาวผิวสี ผลงานทั้งในและนอกสนามที่เขาได้ทำเป็นเกียรติอันเหมาะสมที่เขาจะได้รับโอกาสในครั้งนี้ครับ ถือเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ที่คนที่เคยถูกเหยียดหยามจะมีได้ฮะทุกคน และจากนี้ก็ถึงคราวที่จะต้องบอกลากันแล้วครับ แล้วก็ขอจากลาด้วยคำพูดของบารักโอบามาแล้วกันนะครับ ที่ว่าเกียรติของ Bill Russell นั้นยิ่งใหญ่เกินขนานับครับ ทั้งในฐานะนักกีฬาและพลเมืองคนหนึ่ง นี่คือสิ่งที่ บารักโอบามาได้ออกมาพูดครับ ในวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้นะฮะ ทั้งยอดผู้เล่นผิวสีในตำแหน่งเดียวกันครับ ทั้งแช็ค ทั้งเดวิดโรบินสัน ก็ออกมาเชิดชูเกียรติของชายคนนี้ด้วยว่า ขอบคุณบิลด้วยที่ช่วยเปิดทางให้พวกเรา และมาถึงคราวของช่องเรานะครับ ก็ขอจบท้ายกันด้วยคำว่า อาร์ ไอ พี Bill Russell ครับ ชื่อของคุณจะถูกจดจำไปตลอดกาล ขอบคุณครับ